สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินสวยๆนะคะ อยู่ในเขตตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ เราขายไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ที่สวยนะคะ โอบล้อมด้วยวิวเขา เรามาดูรายละเอียดหน้าแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ เป็นถนนหินคุก ถนนกว้างโดยประมาณ แปด เมตรนะคะ รถสวนกันได้ โอบล้อมไปด้วยวิวเขา อันนี้คือหน้าแปลงที่ดินของเรา เกษตรกรกำลังไถพรวนเพื่อปลูกข้าวโพดกับกระเจี๊ยบนะคะ เอ่อ เริ่มตั้งแต่มุมซ้ายมือที่เห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ เรื่อยไปจนสุด ตรงรถเก๋งจอดนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ หกสิบห้า เมตร ส่วนลึกลึก สามร้อยเก้าสิบสี่ เมตร ก็เริ่มตั้งแต่มุมนี้นะคะ เรื่อยไปจนชนต้นไม้สูงนะคะ ลึกลงไป สามร้อยเก้าสิบสี่ เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.หนองกระทุ่มโดยประมาณ สิบห้า กิโล ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางนางบวชโดยประมาณ สามสิบสี่ กิโลนะคะ ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรีโดยประมาณ เก้าสิบห้า กิโล ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโล ห่างเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาชุมชนวัดโรงเรียนโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะนะคะ เป็นที่ดินเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ หกสิบห้า เมตร และลึกลงไป สามร้อยเก้าสิบสี่ เมตรนะคะ ส่วนไฟฟ้าประปาห่างโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ โอบล้อมไปด้วยวิวเขานะคะ เป็นที่ดอนนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่สูง เราขายกันไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ ราคาที่หลักแสนแต่วิวหลักล้านนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไร หรือซื้อไว้ทำแปลงการเกษตรนะคะ สไตล์บ้านพักผ่อนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ สามารถแบ่งซื้อได้นะคะ เราแบ่งแปลงละ สิบ ไร่ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจซื้อยกแปลง ยี่สิบเอ็ด ไร่ เราก็ยินดีนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ดินได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ